We gotta take a night train to the default city to rock up its fucking ancient walls. We gotta take a night train to the default city to make a stream and down in reverse. We gotta take, take, take all dirty night train.
Let's go.
Yeah, we gotta take, take, take all dirty night train. Hello, mama. Hello, Mr. Grab. Well, I'm my little brother and my good old friends. Sorry, lady, of this dirty trick, but I took my future wife with me, yeah. We gotta take a night train to the default city to rock up its fucking ancient walls. We gotta take a night train to the default city to make a stream and down in reverse.
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lopburi Cagiva Rider นะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวชมพระอุโบสถกับวิหารหลังเก่าของวัดใหญ่บ้านบ่อนะครับผม จะเป็นยังไงโปรดติดตามชมรับแต่จากนี้ไปได้เลยครับ เอาละครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมพาเดินลัดเลาะมาเข้าทางด้านหน้าของพระอุโบสถนะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเข้าไปไหว้พระในพระอุโบสถก่อนแล้วกัน ก่อนที่เราจะมารับชมรอบๆนอกของพระอุโบสถว่าเป็นเช่นไรนะครับผม ครับจากเพื่อนๆทุกคนที่เห็นนะครับพระอุโบสถหลังนี้ไม่มีภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับผม จะเป็น พื้นขาวๆแล้วอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า คนที่สร้างหรือ ช่างที่ทำสมัยนั้นเขายังไงนะครับผม ครับแต่ถึงจะไม่มีภาพจิตรกรรมฝาผนังครับแต่ประตูด้านเข้าของพระอุโบสถมีภาพอยู่ครับผม เป็นภาพวาดเขียนนะครับตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ครับผมทั้งสองด้านนะครับแต่รูปจะไม่เหมือนกันนะครับ ครับตามเลยครับเพื่อนๆทุกคนผมจะพาเพื่อนๆมาชมด้าน ข้างๆขององค์พระประธาน ของพระอุโบสถหลังเก่านะครับผม วัดใหญ่บ้านบ่อนะครับ ครับผม เดี๋ยวเราชมภายในกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมด้านรอบนอกของพระอุโบสถนะครับ วัดใหญ่บ้านบ่อ วัดเก่าแก่โบราณที่ตั้งอยู่ในตำบลบ้านบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร วัดมีเนื้อที่โดยประมาณ 68 ไร่ ภายในวัดจะมีทั้งโบราณสถาน อาคารเก่าและพระพุทธรูปเก่าแก่มากมายเก็บเอาไว้ โดยตัวโบสถ์นั้นจะมีอายุเก่าแก่มากกว่า 300 ปี ดูได้จากการใช้เสาไม้ต้นใหญ่ กำแพงก็ยังก่อเป็นอิฐมอญ เพดานก็เป็นไม้ มีสภาพทรุดโทรมตามกาลเวลาอย่างมาก ซึ่งภายในวัดมีพระพุทธรูปเก่าแก่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพระประธานที่สวยงดงาม และมีพระโมคคัลลานะ พระปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 องค์ นอกจากนั้นยังมีหลวงพ่อป่าเลไลยก์อยู่หน้าอุโบสถ ซึ่งวัดนี้ถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางของชุมชนเลยทีเดียว โดยมีความสำคัญมาตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา องค์หลวงพ่อป่าเลไลยก์เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทอง สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นพร้อมกับอุโบสถเมื่อประมาณระหว่าง 278 ปีถึง 659 ปีที่ผ่านมา หรือช่วงระหว่างสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ประวัติวัดใหญ่บ้านบ่อ วัดสร้างขึ้นราวในพ.ศ. 2264 บางท่านเล่าว่าก่อนสมัยกรุงธนบุรี 6 ปี สมัยก่อนเป็นวัดคู่มีสมภารมา 12 รูป พระอุโบสถมีเสมาคู่เป็นศิลาแลง มีกำแพง มีเจดีย์อยู่ในกำแพงหลายองค์ มีองค์หลวงพ่อป่าเลไลยก์อยู่หน้าอุโบสถ ข้างในมีหลวงพ่อพระประธานสวยงาม มีพระโมคคัลลานะและพระปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 องค์ หน้าบันอุโบสถระบุว่าซ่อมเมื่อ พ.ศ. 2472 และมาซ่อมมุงหลังคาใหม่ ซุ้มประตูใหม่เมื่อราว พ.ศ. 2512 โดยมีผู้จิตศรัทธามาสร้างพาลายด้านหน้าและด้านหลัง มุงพาลายใหม่และปูกระเบื้องหินอ่อน เป็นเงิน 550,000 บาท และมาซ่อมด้านในพระอุโบสถเมื่อ พ.ศ.
2542 และซ่อมปิดทองพระประธาน วิหารหรือพระอุโบสถหลังเก่าน่าจะมีอายุมากกว่า 300 ปี สังเกตได้จากพระพุทธรูปเก่าที่ชำรุดภายในพระอุโบสถหลังเก่า
ครับไปกันต่อครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนทุกคนไป ดู วิหารหลังเก่านะครับ อยู่ด้านหลังอุโบสถนะครับ เห็นชาวบ้านแถวนี้เขาว่ากันอย่างนั้น ครับ ก่อนที่จะถึง วิหารหลังเก่าด้านหลังอุโบสถนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนดูทุกคนครับ อันนี้คือ ผมว่าน่าจะเป็นหอไตรนะครับ ผมพวกเก็บคัมภีร์ของ ทางวัดทางพุทธศาสนาอะไรเนี่ยครับ เป็นหลังเก่าเลยนะครับ ผมอยู่กลางน้ำนะครับ ตามประวัติเขาว่านะครับ มีการซ่อมแซมนะครับ เสริมเสาอะไรใหม่หมดเลย นะครับ ผมก็สันนิษฐานว่าแต่ก่อนตรงนี้อาจจะเป็นสระน้ำหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าใกล้ๆกับทางวัดก็จะมีคลองนะครับ ผมแต่เขาบอกว่าเป็น วิหารกลางน้ำนะครับ ผม ลวดลายนี่ยังอยู่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดิน วนสักรอบหนึ่งให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้ส่วนใหญ่ก็น่าจะรื้อทิ้งกันไม่เห็นคุณค่านะครับ ผมของเก่าของโบราณนะครับ ผม ทางวัดน่าจะอนุรักษ์ไว้อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เอาละครับ ผ่านจากศาลากลางน้ำนะครับ ผมกำลังจะเดิน พาเพื่อนๆทุกคน มาชมยังวิหารหลังเก่า นะครับ ถึงแล้วนะครับ ผมนี่เป็นวิหารไม้หลังเก่านะครับ ผม แต่เดี๋ยวข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆทุกคนเข้าไปชมนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆดูรอบนอกก่อนดีกว่า โอ้ดูลวดลายนะครับ งานเก่า สีเดิมๆครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยครับ ด้านหลังวิหารนี่จะ รกๆนิดนึงนะครับผม ก็น่าจะเป็นเก็บอุปกรณ์อะไรการก่อสร้างของทางวัดนะครับ โอ้เพื่อนๆดูเลยครับ เสาไม้ยังเก่าครับ ปลวกกินแล้วฟันหักหมดนะครับอย่างนี้
Oh my God.
ทางด้านนี้ก็เป็นอีกฟากหนึ่งนะครับ ของวิหารนะครับผม ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ นะครับเพื่อนๆครับตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับลายไม้สลักบานหน้าต่างนะครับผมจะพยายามซูมเข้าไปให้ใกล้ที่สุดนะครับ ครับผม พระประธานนี่ผมว่าน่าจะรุ่นเก่าเลยนะครับสมัยกรุงศรีน่าจะเห็นจะได้นะครับผม ครับด้านข้างนี่ก็จะมีเป็นพระพุทธรูปเก่านะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนชมไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ อันนี้เป็นพระพุทธรูปแกนไม้นะครับ ชำรุดเสียหายเป็นอย่างมากแล้ว ครับผมอันนี้น่าจะเป็น คล้ายๆทับหลังนะครับแต่ไม่น่าใช่น่าจะเป็นหน้าบันของวิหารหรือโบสถ์หรืออะไรสักอย่างนะครับผม นะครับ พระเก่าอะไร จริงๆจากสายตาผมมองว่าน่าจะเป็นโบสถ์หลังเก่านะครับแต่ ผมสอบถามชาวบ้านว่าตรงนี้เป็นวิหารครับโบสถ์จะอยู่หลังด้านเมื่อสักครู่ที่ผม พาเพื่อนๆชมเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นพระอุโบสถที่ว่าเป็นเสาไม้อะไรอย่างนี้เหมือนกันนะครับเพราะส่วนใหญ่เจอก็มีแต่แบบว่าไม่เหลืออะไรนะครับเหลือแต่แบบ ซากปรักหักพังนะครับ ส่วนมากนะครับที่ผมไปเจอมานะครับ อันนี้ยังเหลือแบบ เสาไม้นะครับ ครับเพื่อนๆชมนะครับหลังคาวิหารเก่านะครับผม นี่ครับ งานแบบนี้นี่ผมว่าสมัยกรุงศรีแน่นอนครับ ส่วนทางด้านนี้น่าจะเป็น แท่นพิมพ์พระนะครับ หรือถ้าไม่ใช่ยังไงก็เพื่อนๆมาคอมเมนต์ใต้ คลิปข้างล่างได้เลยนะครับเพราะว่าบางอย่างประวัติผมก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดทราบก็เรามาแชร์ ความรู้กันนะครับผมแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้ครับผมคลิป วัดใหญ่บ้านบ่อนะครับผม ตำบลบ้านบ่ออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับผม ก็พามาชมพระอุโบสถกับวิหารหลังเก่านะครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆไปพร้อมกับผมเหมือนกัน สำหรับเพื่อนๆท่านใดจะมีความคิดเห็นเช่นไร เชิญมาติชมคอมเมนต์ใต้ คลิปข้างล่างได้เลยนะครับผมยินดีครับผมเพราะว่าบางอย่างประวัติข้อมูลทางวัดผมก็ศึกษามาไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับผมก็อยากจะเรียนรู้ไปกับพร้อมๆกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องดีๆต่อไปครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ